เที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนาริตะค่ะ ตรงนี้โอ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ใครมาต้องมาเซลฟี่ เก็บภาพ เก็บวิดีโอไว้ลงโซเชียลกันค่ะ นี่มากับเพื่อนสาวค่ะ สามคนสามสาวสามสีค่ะ สีคล้ายๆกันค่ะ สีแดงค่ะ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเราก็จะเลือกชุดที่ว่าเข้ากับสีใบไม้ <laughs> เราก็ไม่เลือกสีตัดหรอกค่ะ เพราะว่ามีแต่คนชอบแดงๆเนาะมาด้วยกัน <laughs> ทางนั้นก็แดงทางนี้ก็แดงค่ะ แต่เพนก็จะออกสีชมพูนิดๆเนาะ เอ่อ ไม่ใช่สีชมพูสีบานเย็นเหรอ บ้านเราเรียกสีบานเย็นเนาะจ้ะ เพราะว่าอยากได้สีแดงแหละ แต่ว่าไม่ค่อยมี มีแต่แดงแบบลายๆแบบ อ่า เนาะจ้ะ ก็เปลี่ยนหลายสไตล์บ้างค่ะ ตอนนี้ก็มาใส่ ใส่ อ่า ปีนี้จะเป็นปีแรกเนาะที่ใส่ชุด อ่า กิโมโนจ้ะ ปีที่แล้วก็จะใส่สองชุดค่ะ ก็เปลี่ยนสไตล์ไปละค่ะ นี่สวยงามค่ะ เราใส่ชุดกิโมโนเดินเที่ยวเนี่ย เราก็ต้องเดินก้าว อ่า ก้าวน้อยๆแม่จ้ะ ก้าวยาวบ่ได้จ้ะ ก้าวยาวก็ไม่ได้นะคะ ชุดกิโมโน ก้าวเล็กๆ แล้วเรา อ่า เดินก็ต้อง อ่า ประคอง อ่า อะไรนะ ลม ลมพัดปิ๋วแม่จ้ะ ปิ๋ว ตรงข้างล่างน่ะค่ะ จะปิ๋วจ้ะ เราก็ต้องเอามือนึงจับไปละค่ะ เพนก็จะพาเพื่อนๆไปชมฤดูใบไม้เปลี่ยนสีทางด้านหลังนะคะ แต่ว่าก็จะเอาเป็นช่วงๆให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปหมดไม่ไหวค่ะ เพราะว่าพื้นที่วัดนาริตะซังกว้างมากเลยค่ะ แล้วมีที่เซลฟี่สวยๆเยอะมาก เมื่อกี้เจอกลุ่มคนไทยเป็นนักท่องเที่ยว โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ คนไทยมาเที่ยวฤดูนี้เยอะมากค่ะ ก็ได้ทักทายเซลฟี่ด้วยกันไปหนึ่งครีเอเตอร์ เออ ยกมือสู้ๆค่ะ สู้ๆเดินนะคะ เดินเขาบอกเดินสู้ๆ <laughs> เพราะว่าเดินเยอะค่ะ <laughs> ขนาดอากาศหนาวๆก็เหงื่อออกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดินเยอะ แล้วก็เดินก้าวขายาวไม่ได้หน่อยนะ พี่หน่อยยังก้าวขายาวอยู่ด้วยนะที่จริง เราใส่ชุดอย่างนี้เราต้องเดินแบบเป็นผู้หญิงมากเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก้าวยาวไม่ได้นะคะ กิโมโน <laughs> เดินแบบผู้หญิงผู้หญิง จ้ะ นู่นอีกคนนึงวิ่งแล้ว <laughs> วิ่ง ไม่กลัวไม่ทันกันวิ่งวิ่ง กลัวไม่ทันกันค่ะ ต้องใช้เราใช้เวลาด้วยนะคะ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ นี่เราก็มาถึงนี่จุดนี่ก็จะเอาเป็นตอนๆลัดให้เลยนะคะ เนี่ยด้านหลังก็จะมีเยอะกว่านี้นะคะ สวยงามมาก ก็จะมีบ่อน้ำปลาคราฟนะคะเพื่อนๆ ปลาคราฟมีหลายสีมาก แต่ว่าอากาศหนาวเขาก็จะซ่อนๆค่ะ ไม่ค่อยออกมาให้เห็นเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ วิวสวยที่ญี่ปุ่นวัดนาริตะซังค่ะ สวยไหมคะทุกคนชอบไหมคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ถ้าอยากได้วิวตรงไหนที่เกี่ยวกับนาริตะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพนอยู่แม่บ้านอยู่ญี่ปุ่นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย